ในสถานที่อันห่างไกลจากที่ไหนๆ คุณคือหนึ่งในกลุ่มนักสำรวจซึ่งกำลังเดินทางเข้าไปในป่า คุณรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้ มันดึงดูดคุณเข้าไป หาเครื่องรางประหลาด แล้วยกมือขึ้นจะสัมผัส ทันทีที่แตะพื้นผิวของมัน ก็บังเกิดแสงสว่างปกคลุมไปทั่ว
เฮือ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Beauty นะครับ กับเกม Core Keeper นั่นเอง ซึ่งเป็นเกมที่ผมซื้อดองไว้ตั้งแต่ประมาณ 2 ปีที่แล้ว วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นแล้ว ผมก็เลยขออัดคลิปไว้หน่อย เพราะมันเป็นเกมแนวที่ผมชอบเล่นมาก อันนี้ผมเลือกเป็นอาชีพนัก summon นะครับ จอมคาถา ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเหมือนกัน เท่าที่ไปดูมาก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะฝ่ายนี้ ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะเคลียร์ไม้ก่อน อันนี้เป็น ลองคลิกขวาดูสิ โอ้ summon ครับ อ๋อ summon ได้ครั้งละตัวนะ อุ้ยนี่ไงมีแสงสว่างแล้วน่ารักจัง ผมเอาไม้ให้หมดเลย ขี้งก ผมเล่นในธีมของเทศกาลคริสต์มาสนะครับไว้ได้บล็อกใหม่เป็นบล็อกดิน เราเจอแร่อะไรสักอย่าง เปิดกระเป๋า อ๋อ นี่ไงครับ ก็จะมีโต๊ะทำงานพื้นฐาน ผมจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน จอบดาบ แต่เราเล่นสาย summon อ่ะ แต่ต้นเกมเราก็น่าจะจำเป็นเอามาก่อนแล้วกัน คาพีบเก็บไว้ด้วย ตั้งตรงนี้แล้วกัน จะเก็บพวกบล็อกพวกอะไรไว้ที่ยังไม่ได้จำเป็นตอนนี้ ก็ใส่ชุดเกราะครับ พลังชีวิตบวก5เกราะบวก4โอเคก็ถือว่าดีกว่าไม่ใส่อะไรเลย นี่ไง pickaxe มีระบบจัดเรียงของด้วย เดี๋ยวผมมาสำรวจตรงนี้ก่อนดีกว่า เหมือนจะเห็นเป็นแสงสว่าง น่าจะมีอะไรให้ผมใช้ได้ตะเกียงตีได้ด้วย แร่ทองแดงเส้นใย อ๋อ ตีพวกนี้แล้วจะได้ของ ขออนุญาตรูดเลยแล้วกันครับ ทุกอย่างเป็นของเรา โอ้โห มืดตื้อๆเลย summon น้องคาวมา เฮ้ย ผมได้ระเบิด damage 480อ่ะ มันมี damage การขุดด้วย หมายถึงว่าเราสามารถใช้กับกำแพงได้แน่เลย ผมอยากรู้ว่าน้องมันช่วยตีมอนยังไงอะ น้อง จัดการ อ๋อ นี่ไง summon น้อง ออกมา ช่วย ตี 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 อุ้ยแร่ทองแดงครับ เราได้แร่ทองแดงมาแล้ว เราไปทำอาวุธใช้กันดีกว่า โอเค เราต้องใช้เตาเผา 20 บล็อกดิน โอเค ผมขุดตรงแถวบ้านเอานี่แหละ เพราะยังไงเดี๋ยวอนาคตผมก็น่าจะขยายกว้างๆ โอเค 20 ชิ้น แล้วก็มาคราฟ นี่ได้มาแล้ว ตั้งนี้เลยใช้งานง่ายๆเราไม่ต้องใส่ฐานใช่ไหมเรายัดได้เลย เราก็ได้มา1แท่งไหนยังไงต่อ หม้อปรุงอาหารเดี๋ยวผมขอไล่ดูนะครับเก็บกู้และซ่อมแซม อ๋อเอาเครื่องมือมาย่อยได้ครับอันนี้โต๊ะปศุสัตว์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอเกมนี้โต๊ะทำงานสำหรับสร้างเฟอร์นิเจอร์ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้โต๊ะทำงานทองแดงแสดงว่าผมน่าจะต้อง craft อันนี้ก่อนอ้าวได้แล้วนี่ไงมา ตั้งนี่เลย อ๋อโอเคผมเข้าใจเราก็จะอัปเกรดเรื่อยๆแต่เราก็ต้องอัปเกรดโต๊ะ craft ไปด้วยต่อไปมันก็จะเป็นดีบุกแล้วก็อยากได้อาวุธดีบุกเราก็ต้องทำโต๊ะดีบุกขึ้นมาโอเคแต่ผมเห็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วไอ้แร่เนี่ยอุ้ยอะไรวะ แม่งต่อยผม50เกือบตายเดี๋ยว ยัดเหตุก่อนน้องมันตีพี่เอาเลย นี่ hit and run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  ยังไงยังไง เอามันทำบ้านผมพัง เอายังไงยังไง ยังไง ยังไง นี่ เราไปจุกมา1 step เรียบร้อยขอบคุณที่ขุดดินให้เรียบร้อยตา เมื่อกี้ทำไมกำแพงระเบิดอ่ะ วิแต่ได้ดินมาเยอะเลย ขนมปังมนุษย์ถ้ำไหนดูซิอร่อยหรือเปล่า รสชาติค่อนข้างดีอ่ะ ผมทำเตาเยอะๆดีกว่าใช้บล็อกดิน20เลยนะเดี๋ยวผมขุดเพิ่มแบบมาแล้วจ้าผมทำเพิ่มสักอันนะนี่ไงกินเห็ดนี้จะได้พลังชีวิต ผมลงมาสำรวจอีกหน่อยอูแร่เต็มเลยอ่ะด้านบนผมขออนุญาตลูดแล้วกัน ผมใช้ระเบิดเลยดีป่ะใช้เลย ก็ตั้งไว้นี่ใช่ไหม หนี บัมแล้วทุกอย่างก็จะเป็นของเราถูกต้องไหม นี่ไง โหแล้วแร่เยอะมากครับ กอบโกยจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดเกมนี้มันจะไปถึงไหนนะผมก็จะเล่นเรื่อยๆ heart berry เบอร์รี่หัวใจ เดี๋ยวลองชิมเจออะไรชิมหมดครับตอนนี้ อ๋อบวก regen เลือดอุ้ยของดีจัดเลย มันปลูกได้แน่เลยเนี่ยปลูก heart berry ดีกว่าจะได้มียาใช้กันแต่ลำบากมากเลยต้นเกมไม่มีไฟ โอเคผมเจอตะเกียงแล้วตะเกียงใช้ slime 3ทองแดง3ตอนนี้ทองแดงมีละเหลือ slime ผมต้องไปหา slime ก่อนไม่งั้นมองไม่เห็น เหมือนโซนนี้มันดูตันๆเดี๋ยวผมไปอีกข้างแล้วกัน มันตันหมดเลยต้องขุดแล้ว pickaxe ผมก็กาก มันใช่ slime ปะ ชิ้นส่วนจักรวาลโบราณอะไรวะอุ้ย slow slow ด้วย ตีหนีตีหนีผมได้ slime มาบ้างปะผมว่าไอ้พวกนี้แหละ drop slime อ๋อนี่ไง slime ได้แล้ว ผมเจอแท่นอะไรไม่รู้ครับโอ้แล้วแร่เยอะมากเปิดใช้งานทางลัดคืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อ๋อ warp กลับบ้านได้ครับ เชเด้แล้วคือเรา warp จากบ้านไปตรงนั้นได้หรือเปล่าก็ได้เหมือนกันโอเคสบายแล้วทีนี้ขออนุญาต summon เรื่อยๆเลยแล้วกัน heart berry ของดีใครๆก็ชอบตีตีตีเราได้ slime มา2อันเองเราขาด1ได้ยินเสียงใครเคาะอะไรตุ้มตุ้ม มันมีคนเคาะอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยด้านล่างเนี่ยผมไป craft pickaxe ก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นเราจะขุดอะไรไม่ได้เลยนี่ครับทองแดงต่อไปโต้ดีบุกเราก็ใช้ดีบุก10อันเดี๋ยวค่อยไปขุดเพิ่มจะเอามาสัก2อันแล้วกันตั้งมั่วๆไปก่อนนะครับช่วงแรกทุกอย่างลงตัวรับรองว่าสวยแน่นอนอ๋อมันมีระบบเก็บไอ้จัดเรียงอยู่ผมก็ลืมใช้ ไหนดูซิใครเขาเคาะอะไรก่อนหน้านี้เคาะไม่หยุดเลยนะไหนใครเขาขุดอะไร โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ผม craft ตะเกียงก่อนดีไหมครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ามานี่มีกระเป๋าด้วยครับเอากระเป๋าด้วยนี่ไงช่องกระเป๋าสล็อต ว้าว ตะเกียง นี่มีแสงแล้ว แล้วก็ระวาไปตรงนี้ไปสู้กับมัน มาฉันพร้อมแล้ว เอาเลยปะล่ะ อุ้ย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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยอ๋อกด shift กด shift เป็นไฟกด shift เป็นท็อตเพิ่งรู้ เดี๋ยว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  มันไถหมดเลยอะรอบนี้ เดี๋ยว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  มันฆ่าลูกน้องตัวเองด้วยเนี่ย มันหนืดมันหนืดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แปะ แปะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้จะตายจะตายตาย heart berry กินก่อนยัดยามันเหนียวอ่ะมันเหนียวอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วกูตายกูตาย แล้ว slime อย่าบังเฮ้ย ผมว่าชนะได้อะแต่ว่ามันหนืด slime ครับ นี่ไงเอา hit and run ตายกูตายแน่ ไปดีกว่าอย่าไม่พอครับแป๊บนึง ตั้งหลักก่อน น้องยิงไหมน้อง ให้ summon ยิงครับอย่าขวางน้อง slime เล็กอ่ะ ไป ไป เรียบร้อยหัวกูแตก แป๊บนึง summon summon ก่อน summon อุ้ยมันรีเลือดปะน่ะมันกลับไปแล้วอ่ะยังไม่รียังไม่รีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องยิงมาก่อนน้อง โอ้มันรีมันรี ผมจะเคลียร์พื้นยังไงดีวะ อุ้ย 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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไปก่อน จริงๆจริงๆถอยกันถอย ดาบเราโคตรก่ำเลยครับ เราต้องหาอาวุธที่ดีกว่านี้เดี๋ยวเปิดมาเราก็จะซัดบอสเลยสิ่งที่เราควรมีต่อไปคืออะไร ดาบดีๆมีปะต้องขุดแร่เรื่อยๆแล้วก็คราฟโต๊ะไปผมว่ามันน่าจะปลดล็อกอะไรเพิ่มเนี่ยทางทองแดงเนี่ยผมว่ามันน่าจะ ทำอาวุธได้มั้งงั้นผมขุดแร่ทองแดงไว้เยอะๆเลย ผมต้องการทองแดงจำนวนมหาศาล อุ้ยบึ้มบึ้มเลยตรงนี้ขออนุญาตกอบโกยนะครับด้านบนอะไรอ่ะด้านบนมีหีบเปิดมาเจอกับชุดตุ๊กตาลึกลับของมีค่านั่งคู่กันราวกับเป็นเพื่อนสนิทไม่ใช่เพื่อนละมั้งเนี่ยแล้วคือแมปแกใหญ่มากอะเกมเนี่ยไม่รู้มันจะไปสิ้นสุดอะไรยังไงเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ก็มีเยอะ เดี๋ยวเซตนี้ปุ๊บผมไปเผาก่อนดีกว่าโอ้ได้มา39อัน ผมมี2เตาผมก็แยกมันเผาแล้วจะได้ไวๆโอ้ระบบนี้มันดีมากเลยอะกุญแจทองแดงไอเทมสำคัญโอเคสำคัญงั้นพกติดไว้กับตัว จัดเรียงได้โอเคโคตรดีเลย ไอ้ heart berry เนี่ยผมว่าควรปลูก ตั้งแต่ต้นเลยผมว่ามันน่าจะแบบเพิ่มเลือดได้ดีอ่ะบัวรดน้ำทองแดง4อันทุกอย่างใช้ทองแดงหมดเลย แล้วผมต้องไปเติมน้ำเหมือน Stardew ไหมเนี่ยมันเหมือนมีเกจหลอดน้ำอยู่นะนี่น้ำอยู่ล่างเลย โหแล้วเดินไกลไกลรอบๆบ้านเราไม่มีบ่อน้ำเลยหรือไงหรือมันตักจากอันนี้ได้ปะโอเคผมทำสวนไว้ตรงนี้ละกันนี่ไงมันมีรอยขุดไว้แล้วผมก็เอาตรงนี้แล้วกันนี่ เดี๋ยวอนาคตเราทำสวนใหญ่ๆเลย แล้วก็ heart berry ครับนี่โรยน้ำหน่อยโรยน้ำ นี่แล้วเราก็จะมียาหิวเลือดใช้กัน นี่ไงเราก็จะได้เกาะได้ธนูครับ แล้วผมหยิบมาเลยไงผมมันสายระยะไกลอยู่แล้วดาบนี้ไม่ใช้แล้วเนี่ยทิ้งเลยได้ไหมย่อยว้าวเดี๋ยวเจอกัน ก็จะมีโล่ด้วยนะครับลด damage ที่ได้รับสวมใส่มือรองได้มือรองคือนี่ใช่ไหมโอเค ครับ ครับ นี่แล้วผม full ทองแดงไงตอนนี้เรารวยมากผมเตรียมพร้อมกับการล่ามาแล้วไงไอ้บอสตัวนั้นนะอาหารไปด้วย heart berry เราโตยังเนาะไหน ออกมาซิออกมาซิ อ๋อเดี๋ยวผมเห็นแล้วนี่ไงกด spacebar อ๋อนี่ไงกด spacebar ใช้โล่ผมเห็นแล้วขวาล่างมันก็บอก อะไรอะเสื้อคลุมใหม่เดี๋ยวผมขอดู status ก่อนดู stat มันก่อนดีหรือเปล่าพลังชีวิตบวก9 barrier เวทคืออะไรอะอุ้ย น่าสนใจนะนี่ ผมขุดรอบๆก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยอย่าเข้ามาใกล้ฉัน สายระยะไกล1 2 3เอาไงอ่ะ มันยังไงซิมันยังไงซิมันยังไงอ่ะนี่ไงนี่ไงตอดไปก่อน ตอดชีพหายแล้วกูจะตายมันหนืดทุกคนเราต้องขุดก่อน นี่ไง แล้วเราก็รันมาด้านล่างเราวนก่อนรอบนึงโบ๊ะ ไม่ได้ละตายกูตายเอ้ยยาเกาะยาเกาะกินยาเกาะทุกคนสลามลูกเด็กมันน่ารำคาญ Summon ก่อน อุ้ยแล้ว parry และ parry และ parry ขึ้นมา ใช้โล่ ให้เป็นประโยชน์ จะตายกูจะตาย เฮ้ยมันโกรธมัน phase สองมัน phase สองเฮ้ย เดี๋ยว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  อย่างนี้ผมรู้ละ ผมไม่ระยะไกลกับมันละผมเข้าไปตีเลยแล้วก็โล่เอา อุ้ยแล้วเลือดมันยังไม่เต็ม เนี่ยเลือดแทบไม่ลดเลยครับ เนี่ยแล้วผมก็อย่างนี้เอา1 2 3กัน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  กัน1 2 3กัน1 2 3ไม่รีบ ตายเรียบร้อย easy แค่นี้เอง อันนี้คือ ของรางวัลเนาะ อะไรบ้างเนี่ย แล้วคนนี้คือ เหมือนเป็นพ่อค้าเหรอตีเขาได้ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาไม่น่าทำร้ายเราอย่าไปตีกล่องนี้อ๋อขุดได้ด้วยหีบกิชโอเคทุกคนเดี๋ยวผมกลับบ้านไปดีของมันน่าจะเป็นบอสอะเนาะ แสดงว่านี่ผมฆ่าบอสตัวแรกไปแล้วอย่างง่ายได้ เนี่ยมันเป็นรูปปั้นสลามที่ผมฆ่าไปเมื่อกี้ ใช่แน่ๆก็คือจะมีบอส3ตัวให้เราฆ่าแล้วทำไมผมเจอไวจังผมมาเช็คก่อนนะครับว่าได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้โอเคเมื่อกี้ผมก็จะได้ ในตามาเป็นในตาสลามเป็นกระเป๋าอัญมณีอ๋อก็จะเป็นแหวนคริสตัลโอกาสหลบหลีก 5% damage กายภาพระยะไกลบวก 13อ๋อเป็นสายระยะไกลนะอันนี้ก็ระยะไกลเว้ยผมชอบเล่นอยู่ในระยะไกลหยิบกิจลื่นๆ25คูเวล3บวกเกาะบวกพลังชีวิต damage ระยะไกลเพิ่มอีกโอ้ใส่เลยดีไหมนี่นี่ไง แหวนก็หน้าช่องนี้อันนี้คือสร้อยคอแน่เลย โห damage ระยะไกลผมน่าจะโคตรแรงอะตอนเนี้ยอันนี้ผมมีแล้วผมก็ย่อยไปอะไรย่อยได้อีกอะอ๋อถ้าย่อยมันจะเป็นเศษชิ้นส่วนใช้ซ่อมแซมอ๋อ มันเป็นค่าเงินของการซ่อมอันนี้ถูกไหม โอเคเข้าใจอันนี้สามารถซ่อมได้หรือเปล่าซ่อมได้ครับสวยวิ่งง่ายอ่ะเล่นง่ายจัด อันนี้ก็คือเสริมกำลัง มันใช้อะไรอ่ะอ๋อมันจะมีบอกอยู่ใช้เส้นใยใช้อะไรเสริมกำลังให้หมดเลยอ่ะอ๋อตีจากในนี้ได้เลยโอเคพวกนี้ก็เสริมได้ครับ โลเนี่ยโลเสริมได้แต่ว่าของไม่พอโอ้ไม่ใช้ทองแดงเยอะมากครับวิแต่ดาบผมไม่ได้เล่นแล้วเอาไปติดตัวไว้แล้วนะใช้สำหรับบำรุงหนวดเคราวางไว้ในห้องที่มีคนจะช่วยให้ตัวละครมีเขาย้ายเข้ามาอะไรคือตัวละครมีเขาอ๋อ ลุงพ่อค้าเมื่อกี้ มันก็คือมันจะวาร์ปมาบ้านเราเลย วางไว้ในห้องเหรอ เราต้องทำห้องเหรอ เดี๋ยวผมลองตั้งไว้ก่อน ถ้าไม่มาแสดงว่าต้องทำห้อง ก็ผมไปดูมาเหมือนว่าอันนี้จะเอาไว้ใช้แบบว่าตั้งตรงนี้ปะ นี่ไง นี่ไงครับ นี่เอาหัวใจใส่เข้าไป แล้วก็จะปลดล็อกดาบสลาม เครื่องสแกน อันนี้น่าจะเป็นเครื่องสแกนบอสครับ ก็แสดงว่าบอสมันไม่ได้มีแค่3ตัวนี้ มันน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่เหมือน3ตัวนี้น่าจะเป็นบอสหลัก ดู damage ระยะไกลธนูผมหน่อย 89 ก็แรงขึ้นอยู่นะ ต่อไปหลังจากที่ผมปราบบอสตัวนี้เสร็จแล้วผมว่าจะขุดดิ่งลงมาจากบ้านนะครับตรงนี้ ระหว่างนี้เจอแร่เจออะไรผมก็จะเก็บไว้ด้วย ก็จะเป็นทางลงมาเพื่อที่เราจะได้เก็บน้ำด้วย โอเค แร่ทองแดงเยอะมากเลย ลงมาเจอกับดงสลามอีกแล้ว อุ้ยกล่องเต็มเลยทุกคน เหมือนจะเป็นชุดหรือเปล่า อันนี้ บวกหลบหลีก มันจะไม่ดีเท่าไหร่ อุ้ยดาบใหม่หรือเปล่า สีแปลกๆ damage กายภาพ 49-59 ยูกาติดคี 5% เหมือนจะดีกว่านะ มันจะดีกว่า ถ้าเอาไป enchant ผมว่าน่าจะดีขึ้น เพราะมันมีโอกาสติดคีด้วยครับ อ๋อ เป็นมีดจิ้มเหรอ เหมือนเจอมอนใหม่ครับทุกคน ปิ้ว อุ้ยไม่โดน โบราณสถานที่ถูกลืม อุ้ยอุ้ยมันตีแรงจังวะ อ้าวแล้วโดนดิ อ้าวแล้วโดน ไม่ผมเนี่ยโดนไฟลวกจะตายแล้วเนี่ยนั่นเป็นอะไรเนี่ย กางเกงยีนหมอผี อายุไขของลูกสมุน อุ้ยสายเรานี่สาย summon งั้นผมใช้เลยแล้วกัน ของสายเราอย่างนี้ ก็คือจะ summon ได้นานขึ้น ตัวอะไรนี้ อุ้ยแต่น้องไม่ตีเรา เราไม่ตีน้องนะ อุ้ยได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับ ขยะผมเยอะเยอะเนี่ยแล้วผมเห็นว่ามันมี 1/1 ด้วยนะ แสดงว่าผมว่ามันน่าจะ summon ได้เยอะมากอนาคต เจอของใหม่อีกแล้วทุกคน แร่ทองคำครับ ว้าว กับกางเกงผมมีแล้วอะผมต้องการแร่ดีบุกอะตอนเนี้ย แต่ขุดมาเจอแต่ทองแดงทองแดง ผมชอบลืมว่าผมมีโล่เนี่ย เหมือนผมเห็นตัวอะไรเดินอยู่ นี่ไงดีบุก อ๋อ แสดงว่าไอ้ที่ผมเจอก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็นกองทองแดงขนาดไหน ขนาดใหญ่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว โอ้ไอ้เหี้ยมันกินที51เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยว ตายตายกูตาย อุ้ยโอ้มันเยอะเกิน ของผมตกมาเลยอะโหแล้วคือแบบว่าทั้งแรงทั้งเยอะด้วยนะ พี่ก็เยอะเกินโหแล้วมันเฝ้าศพผมอะชิบหายแล้ว โอ้ยดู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 โอ้โหเดี๋ยวทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วกูจะสู้พวกมึงยังไงนี้แทงมาแค่จะมาเอาศพอย่าฆ่าเลย ขออนุญาตกินเนื้อหนอนแมลงนะหนอนก็กินนะ จะไปเอาศพ จ้ามันมาแล้ว มันดักผมนี้เลยอะ ขุดปะต้องขุดศพ ทิ้งอะไรดีทิ้งนี้พริกไทยนี่กันทิ้งให้โอเคไป อุ้ยเดี๋ยว หินถล่มหินถล่มหินถล่ม ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ก็จุกจุก จุก MCA เรียบร้อย ของมีค่าเนี่ยน่าจะเอาไว้ขายลุงมั้งผมไม่แน่ใจ เนี่ย ได้มาแล้วครับ ไม่รู้มันคืออะไรเสียงชีวิตไปเอามาพลังชีวิตบวก7เกาะ จำนวนลูกสมุนสูงสุดบวก1ใส่เลยแล้วยังไงคือผมจะซัมมอนได้2ตัวเหรอ เชี่ย มาดิ มาดิ มาดิน้องพี่สาย summoner ผมยังไม่เจอดีบุกเลยทุกคนไม่รู้มาผิดทางหรือเปล่านะอ้าว แล้วเจอเลยไงโอเคแสดงว่าผมมาถูกทางสถานที่แห่งนี้มีดีบุกมี heart berry ด้วย อุ้ยตัวอะไรอะโอ้โห หนอน มาตีผมโคตรเจ็บเลยเดี๋ยว หนอนอีกแล้วเหรอ อันนี้แร่อะไรอ่ะอ๋อทองแดงครับ อะไรมันจ๊อบแจ๊บอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมเจอหมวกบาเรียเวทเป็นสายบาเรียอ๋อเป็นเซตอันนี้ของมันครับหมวกหมอผีผมก็จะมีเซตนะผมขาดเสื้อผมก็จะได้เซตหมอผีละ จะตายจะตายไม่ตาย ตัวบ้าอะไรวะน่ะ ไอ้นี่คือทางเดินมันหรอใช่แน่ๆ เนี่ยมันเจาะไปแล้วอ่ะโอ้ขนลุกขนลุกจริงโอ้ แล้วยิงเล่นคนเดียวด้วยไงไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนเมื่อกี้อยู่ดีมันเลื้อยผ่านเลยผมอึ้งอยู่ตอนเงียบอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอ คราฟอาวุธดีบุกให้ได้แล้วกันตั้งเป้าหมายอันนี้คืออะไรอ่ะกระเพาะเหรอกระเพาะปลาผมได้ดีบุกมา20แล้วก็ ทองแดง60ก็เยอะอยู่นะ วิแล่อะไรที่ผมมาไกลบ้านมากเลยปะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมว่าผมฉีกมาเยอะเกินละฉีกมาเยอะเกินไม่ใช่อะไรมันไกลบ้านเกินเดี๋ยวมันตายทีที่แบบว่าวิ่งกันเหนื่อยเลยนะขุดไปเลี้ยวขวาก็จะเจอบ้านโอเคดีบุกในกองฟางนี่มันดีจริง อุ้ยนั่นมันกองดีบุกหรือเปล่าน่ะด้านซ้ายผมอะแต่แม่งมีคนเฝ้าก่อนหน้านี้ผมว่าจะกลับบ้านใช่ไหมแวกละ นิดนึงนิดนึง ของต้องใช้ครับใครอะ อย่านะ นักซัมมอนเขาไม่ลงมือด้วยตัวเองหรอก นี่ ที่โล่มันใช้ยังไงไม่ค่อยจะกันเท่าไหร่ นี่แหละกินเนื้อหนอนโชว์เลยไม่ปรุงอะไรทั้งนั้นเนี่ยอุ้ยได้หมวกมันมาด้วยครับ หมวกนายพรานนี่ผม ย่อยแล้วกัน ไม่เอาละ ความเร็วโจมตีระยะไกลอ๋อไม่น่าสนใจเก็บไว้ผมจะเล่นเป็น summon ระยะไกลเลยนะสายแบบว่าสายขี้กลัวนี่อะไรนั่นไงอ๋อโอเค ผมแยกออกแล้วอันไหนเป็นกำแพงระเบิด hard berry เต็มเลยขออนุญาตกอบโกยผมจะเอาเมล็ดมันไปปลูกแล้วจิ้มเลยจิ้มเลยทองแดงเน้นๆกอบโกยให้หมดของเราทั้งนั้นแหละอ๋อได้ใช้แล้วครับกุญแจทองแดง แล้วดีด้วยเนี่ยอุ้ยดีบุกเหรียญโบราณของมีค่าเป็นหน่วยเงินของโลกใต้ดินหน่วยเงินก็ต้องดีใช่ป่ะบาเรียเวทอีกแล้วอ่ะ เป็นกางเกงมือใหม่น่าจะดีมั้งผมเก็บไว้แล้วกันเอามาแทนที่ หลุมศพเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เพราะว่ามันเอาไว้นับว่าผมตายไปกี่ครั้งละแทนนี้แล้วกันผมว่าดีบุกประมาณนี้ก็น่าจะ ครับ pickaxe ระเบิดอีกแล้วครับพวก pickaxe ดีบุกได้แล้วมั้งโหระเบิดไกลมากระเบิดไกลสุดๆกล่องอะไรอ่ะกล่องฟรีเหรอขอเบ็ดของมีค่าขอเบ็ดขึ้นสนิมมันมีค่าด้วยเหรอเบ็ดตกปลาครับอ้าวได้ ลองตกปลากันแล้วทีนี้นี่มันย่อยแล้วกันมาลองระบบตกปลาเกมนี้ดีกว่าวิธีตกก็คือคลิกขวา อ๋อ โอเค ตอนนี้ของเต็มเนี่ยไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยอันนี้แล้วกันเนี่ย ได้มาเป็นปูอัญมณีนะครับเมื่อกินเป็นของกินนะครับปรุงอาหารได้เพิ่มเลือดอย่างโหดเลยอ่ะ ขออีกสักตัวดิ ฉลามหินครับเป็นของกินอีกแล้วโอเค วิของกินหาง่ายว่ะใกล้บ้านด้วยนะครับตรงนี้มาตกปลาได้มุ่งตรงกลับบ้านไม่อ้อมแล้วแล้วกันเพราะว่าน่าจะได้ของที่ต้องการเยอะละ โหแต่จังหวะที่เจอไอ้บอสหนอนแล้วยืนอึ้งเมื่อกี้ขนลุกจริงสู้ทั้งตัวเลยผมเป็นนัก summoner ที่ขุดแร่ได้นิดหน่อยนะยังไงเจอทางเชื่อมแล้วกลับบ้านกันเย้ โอ้ย hard berry โตกันแล้วมันเอาไปปรุงเนี่ยผมว่ามันน่าจะทำแบบว่าเมนูที่มันเพิ่มเลือดได้ดีกว่านี้แล้วผมปลูกเพิ่มรดน้ำรดน้ำน้ำจะหมดอีกแล้วโอเคของที่เราได้มาก็เยอะมากเดี๋ยวผมเอาแร่ไปเผา แล้วก็ทำอุปกรณ์ดีบุกกันก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวขอลองชิมอาหารปลาฉลามหินโอ้แซ่บขนาดเนอะแล้วก็เอาอันนี้มาเผาด้วย ทองแดงนี่โอ้โหเยอะแยะมากมาย ผมจะวางแปลนบ้านก่อน ผมว่าจะทำโซนบนเนี่ยแยกไปเลยแล้วก็ด้านล่างเดี๋ยว จะทำเป็นบริเวณใช้สอยโต๊ะดีบุกมันใช้ทองแดงอ๋อใช้แท่งดีบุก10โอเคผมมีพอละ ผมก็คราฟได้ละมา โอเค ต่อไปเป็นเหล็กนะครับโอเคก็จะได้มาแล้วผมย่อยเก่าออกเลยไม่ใช้ละก็สามารถตีบวกได้โดยใช้ดีบวกอันเดียวโอ easy ผมจะได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยเดี๋ยวอนาคตถ้ามันมีอะไรที่มันขุดดินได้เยอะกว่านี้นะผมก็จะรื้อให้หมดเกลี้ยงเลย โอเคตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำงานผมแล้วกัน จะเรียงไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค อนาคตก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆต่อไปแล้วก็หีบผมจะใช้เป็นหีบเก็บของนี้ ไหนๆก็ได้มาละใช้งานน้องหน่อย อุ้ยเก็บได้หลายช่องจัดโอเคแล้วก็ตรงนี้ผมจะทำเป็นสวนชั่วคราวไว้แล้วกันนี่เป็นกล่องที่เอาไว้ใส่พวกเขาเรียกว่าเป็นพืชผักสวนครัวขออนุญาตทิ้งของนะครับ แล้วก็กล่องจิปปะทะสเพเหระผมจะตั้งไว้ ตรงไหนดีแล้วก็ผมเพิ่งเห็นนะครับมันจะมีระบบเหมือนว่า นี่นะครับเวลาได้แต้มพวกแต้มการขุดอะไรมาเนี่ยมันก็อัพได้เป็นแต้มแยกเลยนะครับมีแต้มวิ่งแต้มอะไร เนี่ยต่อไปพออัพครบ5ผมก็จะเปลี่ยนสายได้ นี่ ระบบเยอะนะ เนี่ยสาย summon ความเร็วโจมตีลูกสมุนเนี่ยโอ้โหเพลินๆครับบอกเลย ฮาร์ดเบอร์รี่โตพอดีเลยขออนุญาตเด็ดแล้วปลูกใหม่ แล้วน้ำผมหมดไงค่อยเติมค่อยว่ากันแล้วกันโอเคได้ดีบุกมา29แล้วครับ มันก็จะเป็นโต๊ะตีงานช่างปักท็อตไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้อันเดียวสว่างจ้าไปเลย แล้วก็งานเผาเดี๋ยวผมจะย้ายด้วย ตั้งซักตรงนี้แล้วกัน มาดูซิว่าต้นดีบุกผมเป็นยังไงตะข่ายจับแมลงแล้วก็มีเป็นเซตดีบุกเป็นทั้งตีดีบุกอันนี้เดี๋ยวผมค้ามาเลยอันนี้น่าจะต้องการโต๊ะ automation ทำงานสำหรับเครื่องจักรซับซ้อน น่าสนใจ มีการโต๊ะปรุงยาด้วยนะครับโต๊ะทำเหยื่อล่อนะ มีโต๊ะช่างมี อะไรเนี่ย โต๊ะอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องฟักไข่อ๋อ คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้ ว่าใช้ทั่งระดับไหนเอ้ยดีจัง ผมไม่ต้อง craft ทุกอันอยู่ไงผมชอบอันนี้หนังสติ๊กเนี่ยโหแล้วคุณภาพดีด้วยผม craft แล้วกัน craft เป็นหนังสติ๊กใหม่ของพวกนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยเลยนะไม่น่าได้ใช้มันละ ดีอ่ะมันได้ของคืนด้วยโคตรชอบก็มีกระเป๋าด้วยครับใช้เส้นใยอ๋อผมไม่ได้เก็บมาผมเห็นละ ไอ้ที่กระเพาะปลา ต่อไปก็จะเป็นงานเหล็กเนาะแล้วก็ดาบผมจะพกอันนี้ไปแล้วกันเพราะดาบผมไม่ได้ใช้เป็นหลักอยู่แล้วเอาไว้ป้องกันตัวก็พอละเราน่าจะกินอะไรหน่อยโอ้มีระบบเตือนด้วยนะดีเลยเพราะผมขี้ลืมอ๋อตีบวกต้องสีทองลืมตีตีตีมันดึงของจากกล่องแล้วมาใช้เลยอ่ะ โคตรอำนวยความสะดวกเลยโอเคครับก็สำหรับ part แรกผมขอตัดไว้เท่านี้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าตัดออกมามันจะเหลือกี่นาทีแต่บอกเลยว่ายาวๆเกมนี้สนุกแล้วก็เพลินมากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับ